เก้าอี้สำนักงานรุ่นโพสต์ มีให้เลือกสองสี สีดำและสีเทา พนักพิงและที่นั่งบุฟองน้ำ หุ้มด้วยหนัง พี ยู แน่น นุ่ม นั่งสบาย ที่วางแขนทำจากเหล็กชุบโครเมียม แข็งแรง วางแขนได้สบาย ปรับความสูงต่ำของที่นั่งได้ตั้งแต่ สี่สิบห้า เซนถึง ห้าสิบห้า เซน ปรับโยกเอนพนักพิง และล็อกการโยกเอนได้ ฐานขาเหล็กชุบโครเมียม แข็งแรง รองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม ล้อ พี ยู เคลื่อนที่ได้คล่องตัว ขนาดเก้าอี้ กว้าง หกสิบหก เซนติเมตร ลึก หกสิบเจ็ด เซนติเมตร สูง หนึ่งร้อยสาม เซนติเมตร ถึง หนึ่งร้อยสิบสาม เซนติเมตร U-RO DECOR สร้างสรรค์ความแตกต่างที่เหนือกว่า